สวัสดีทุกคนเกาหลีก็มี เกาหลีก็มีสะพานลอยนะคะ อันนี้ก็เป็นทางแบบสำหรับคนพิการนะคะ เขาแบบบริการดีมาก นี่คือสำหรับคนพิการที่เข็นรถขึ้นมานะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นแบบคนที่เดินได้เป็นบันไดให้เดินนะคะทุกคน ขึ้นมาแล้วก็แบบอย่างนี้เลยสวยช่า เกาหลีก็มีสะพานลอยนะคะ มีเป็นบางจุดบางบางจุดค่ะ แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีนะคะ เดี๋ยวให้ดูวิวนะทุกคน ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินแล้ว สวยมาก บู สวยช่านะวิวอะคนนี้ก็คือเราลงจากบันไดเลื่อนมาแล้วนะ เราก็จะไปข้างหน้าต่อ <laughs> เรามาลงเราลงรถผิดที่
เราไปซื้อทาโกยากิด้วย
ตรงนี้ไปเห็นก็จะเห็นร้านทาโกยากิกับไดโซนะ เราลงรถผิดที่เราก็เลยเปลี่ยนเส้นทางกันเดินนะคะ นี่ก็เป็นสวนสาธารณะนะทุกคน สวยมาก บรรยากาศแล้วก็วิวคือแบบสวยมาก แล้วตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะตก โอ้วิวธรรมชาติสวยมาก นี่นะคะ ทุกคน
อันนี้ก็ธรรมชาติ
นี่ก็สวยธรรมชาติ บูเขาเจอสล็อกด้วยเนี่ยเนี่ยคือเห็นสล็อกไหม <laughs> และนี่ก็คือตัวเราเองค่ะทุกคน <laughs> ไม่ได้ใส่ ใส่ไม่ใส่ก็เหมือนกันนั่นแหละเขาก็เลยไม่ได้ใส่ <laughs> ทำไมเขาดำดำสวยเนาะ
สวย
บรรยากาศสวยเนาะ
วิวสวย
ทำไมดูเหมือนเจ้าเหนื่อยเหนื่อย <laughs> เกาหลีเขาก็ชอบมาเดินเล่นอย่างนี้เนาะในนี้เป็นศูนย์เด็กเล็กหรือเปล่า
ตอนนี้ ตอนนี้เขายกเลิกใส่แมสแล้วนะ แต่
คนวันที่สองพฤษภาเนี่ยเกาหลีเขายกเลิกใส่แมสแล้วนะ
คนเกาหลีก็ยังใส่อยู่
แต่เราก็ยังใส่อยู่ เพราะว่าป้องกันไว้ก่อน
คนทั่วไปก็ยังใส่อยู่เหมือนกัน ทุกคนคงเคยชินกับการใส่แมสแล้วเนาะสองปีแล้ว
ดูวิวข้างหลังสิสวยมากเลยเนาะ <laughs> แมสก็ใหญ่ใหญ่ <laughs> จะไปถึงemart ไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวให้ดูข้างหน้านะ ดู คนเห็น emart กันหรือยัง ตอนนี้เราก็ ใกล้จะถึงแล้วนะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในว่าเป็นยังไง ข้าวของจะแพงไหม คนเราก็ได้เดินทางมาก็เดินทางมาถึง
นี่เราถึงแล้วนะ
emart แล้ว ไปดูข้างในกันเลย ดู คนนำทางนี่ก็คือประตู ลงไปขี่รถไฟใต้ดินข้างล่างนะคะ นี่ก็คือประตูนะคะ และนี่ก็คือ คนที่จะจ่ายตังค์ให้เรามาช็อปในวันนี้ <laughs> ไป
เดี๋ยวฉันจะถือเอง
นี่ก็คือจักรยานนะ เขาก็มาจอดเรียง ตรงนี้ก็เป็นที่จอดจักรยาน
จักรยานก็ไม่ได้บอก
<laughs> นี่ตึกเขาสูงมากเลยนะ ไปเดี๋ยวพาไปดูข้างในกัน ไปถึงแล้ว เข้าไปกันเลย ถึงประตูแล้ว เข้าเลย เข้าเลย ไป จะไปชั้นไหน ไปชั้นสองไหม
ไม่ผักสดอ่ะ
ผักสดเหรอ ไปข้างบนก่อน โคนบันไดเลื่อนก็จะเป็นแบบ นี่คืออะไรอ่ะ ขนมที่ตัวอยากกินเหรอ เดี๋ยวเรากลับมาซื้อนะ นี่นะคะทุกคน ขนมที่นุ้ยอยากกิน นี่ เห็นไหม เรามาถึงแล้ว โอ้ มาเจอเสื้อผ้าเด็กก่อนเลยเนาะ เสื้อผ้าสวยมาก รองเท้าก็มี โอ้ รองเท้าคู่ละหมื่นเก้าทุกคน <laughs> เฮ้ ถึงแล้ว ถึงโซนขายเสื้อผ้าก่อนเลยเหรอ นี่ไงหมื่นสี่ ถึงแล้ว นี่เป็นเสื้อผ้า
ดูโซนผลไม้ก่อน
ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูโซนผลไม้ก่อนใช่ไหม
อืม
ว้าว
ก็ไปดูหมูอยู่ไหนแตงโมแกะสลักสวยใช่น้อง
เหรอ
แตงโมแกะสลักสวย
ไม่ได้แกะสลักเขาแค่ผ่าเฉยๆ ไปถึงแล้วโอ้ผลไม้ เหมือนในห้าง ถึงแล้วทุกคน ก็เหมือนแบบเราไปเดินห้างที่บ้านเรานะทุกคนทำเนี่ย ก็แบบโอ้สวยจ้ะ มีกล้วย โอ้มีมะม่วง มะม่วงหกพัน
โอ้ถูกจังเลย
ทุกคนมะม่วงหกพันใช่ไหมเนี่ย
พันเก้า
หกพันใช่ไหม หัวเทกุก เทกุกอะไร
เอาปะ
เอาไหมล่ะ กินไหมมะม่วง คนเจอมะม่วงแล้ว จัดมะม่วงก่อนเลย
จะหวาน สองลูกหกพันเก้า
อันนี้ไหม อันนี้ไหม มังโก้
เอานี่
โอเค จัดไปแล้วทุกคนมะม่วงนะคะ เดี๋ยวดูองุ่นหน่อยสิบู ดูองุ่นกับดูกล้วยด้วย นี่ก็คือองุ่น ทุกคนนี่เราก็อยู่โซนผลไม้กันอยู่นะ นี่ก็เป็นโซนขาย ผักกัน มีกีวี มีเชอรี่ด้วยบูจะกินเชอรี่ไหม มะละกอเหรอ มะละกอเท่าไหร่ห้าพัน ลูกละร้อย <laughs> มะละกอลูกละร้อย
มะม่วงก็มีเอ้ยไม่ใช่ มะนาวก็มี
มะนาวก็มี ทุกคนมีโสมด้วยนะ มีโสมด้วยทุกคนนี่คือโสมนะ ก็ขายผักทั่วไปเหมือนหมาดข้างนอกแล้วนะคะทุกคน นี่ก็ขายผักทั่วไปเหมือน
จะมีทุเรียน
เราคาดหวังว่ามันจะมีทุเรียน <laughs> นี่ก็เป็นมะเขือเทศ โอ้มะเขือเทศลูกใหญ่มากเลยอ่ะ ทุกคนมะเขือเทศลูกใหญ่มากเลย มีแอปเปิลด้วย โอ้ต้นหอมใหญ่มากเลย หมู เราเราไปดูหมูกันไหม โอ้ทุกคนเดี๋ยวพาไปดูปูตัวใหญ่ๆดีกว่าโอ้ ปูทะเล คนมันยังไม่ตายนะเนี่ย ปูตัวใหญ่มาก โอ้ดูดูดูตัวนี้มันจะกัดแล้ว โอ้ ตัวใหญ่มากเลยนะทุกคนเนี่ย ดูมันยังดูมันดิดูมันดิ โอ้ดูมันอ้าปากกินข้าวสิ ดูมันอ้าปากกินข้าวสิ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก <laughs> ดูสองคนนี้นึกว่าเราทำอะไรนี่เราถ่ายวิดีโอปู ก็เห็นปูตัวนี้ไหม ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ดูคนนี้มันเอาแขนออกมาว่ายน้ำ กล้ามปูก็ใหญ่ใหญ่ อืม นี่ก็มีหอย นี่เป็นอาหารทะเลนะทุกคน มีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ นี่ก็ปลาทูใช่ไหม โอ้ห้าพันเองเหรอ
อะไรนะมึงละหกพันนั่นแหละ
หกพัน นี่ไงอันนี้เขาตัดแล้ว
เอาไหนเอานี่เหรอนะ
อันนั้นแหละ โอ้บริการดีมากเลยแค่หยิบก็เอาถุงมาใส่ให้แล้ว
มึงไม่มีโอกาสแม้แต่จะคิด
<laughs> ทำ ไม่มั่นใจนี่อย่าจับนะ <laughs> ไม่มีโอกาสเลือกนะทุกคน <laughs> อันนี้ก็จับแล้วเขาถุงมาใส่ให้แล้ว <laughs> พนักงานเขาก็แบบจะมีอยู่ทุกจุดนะคะ <laughs> นี่ก็คือเนื้อปลาแซลมอนนะคะทุกคน ขนมปังเยอะมาก คนเห็นหน้าตาสวยๆอย่างเงี้ยบางอันซื้อไปก็แบบไม่อร่อยถูกไม่อร่อยถูกใจนะ
ดูดู หัวล้อ
<laughs> อืม ของของใช้ในครัว ซื้อขนมปังกันนะ ชิ้นละพัน ชิ้นละยี่สิบบาท ชิ้นไหน
ตามคุณมากเลย
คนดูหน้าตาอย่างนี้น่ากินน่ากินแต่กัดไส้ข้างในนะคะ
จะกินอะไรอ่ะ
จะบอกไม่ถูกใจไปกินอันนี้ นี่ กินอันนี้ได้ไหม ไม่กินอันนี้ กินสี่อัน อืม
เยอะจังวะ เอากรอบๆนะ
อืม กินสี่อันนะ ตัวอยากกินอะไร <laughs> ดูสองคนนั้นดูตัวเขาอยากกินเหมือนเราแน่ๆเลย เนี่ยละพันใช่ไหม ปูบูเจ้าไม่อยากกินอันนี้เหรอ
มีแต่กรอบ
เนี่ยหน้าตาสวยๆเด้
อันนี้น่ากิน
นี่ก็น่ากินเลย
นี่เป็นไข่เอออันนั้นเหมือนซอสทาโกยากิเลยเนาะ
อือนี่เหมือนทาโกยากิ อันนี้ก็ไม่เหมือน
กินนี่ก็แต่แดงไม่เอาพอแล้ว
แต่ถั่วแดงไม่กิน ถั่วแดงไม่อร่อย โอเค
อันนี้ก็หมดอันนี้บอก
อันนี้เหรอ ไม่เอา ตัวเอาไหมล่ะ เอาสักอันก็ได้ ไปจ่ายตังค์ คุณเราก็เลือกเองนะ เลือกเสร็จแล้วก็มาจ่ายตังค์ แม่ก็กำลังจ่ายตังค์นะคะ จ่ายด้วยบัตรนะคะทุกคน <laughs> เราไม่มีเงินสด เราต้องรูดบัตรอย่างเดียว ชื่อร้านอันนี้นะ เย่ได้แล้ว มาใส่ในนี้ นี่แล้วก็ซื้อได้ปลากับมะม่วงมานะคะ <laughs> ซื้อได้ปลากับมะม่วง
ไปแล้วได้เวลากลับบ้านแล้ว
ได้เวลากลับบ้านแล้วเหรอ
สี่สิบห้าแล้ว
สี่สิบห้าแล้วเหรอ
ไม่มีอะไรไปกินข้าวแล้ว
เราก็จะไปคิดตังค์กันแล้วนะ ไปจ่ายตังค์แล้วก็กลับบ้านได้ เดี๋ยวเข้าแถวก่อนนะคะ คิวมันยาว จ่ายตังค์ตรงนี้ใช่ไหม มีแค่สองช่องเองนะทุกคน เดี๋ยวคนเยอะมากเลย
ต่อคิวไว้นะ
อืม มีแค่สองช่องเองแต่คิวยาว คนเยอะค่ะ คนเราก็มาจ่ายตังค์แล้วนะ เราได้ปลา กับได้ มะม่วง แล้วก็ได้หอย จ่ายตังค์ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปรอเจ้าข้างหน้านะ